สวัสดีจ้าวันนี้เรามาดูพืชสวนครัวกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งไม้ด่าง แล้วก็ยังรับประทานได้ด้วยนะสำหรับพืชสวนครัวด่างที่มะนาจะมาแนะนำวันนี้นะคะ เป็น 3 ชนิดพืชสวนครัวที่มีติดบ้านติดครัวอยู่กันทั่วๆไปนะ แต่ว่าชนิดนี้ที่มะนาจะมาแนะนำนะคะ เป็นสวนครัวด่างนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะ ต้นแรกนะคะ ต้นชะพูด่างขาวค่ะ ชะพูด่างขาวนะคะ เป็นไม้สวนครัว เป็นพืชสวนครัวนะที่มีความด่างสวยงามมากๆ แล้วก็เลี้ยงเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ จะรับประทานก็ดีนะสำหรับใบชะพูด่างนะคะ ลักษณะของใบเขาจะแตกต่างกับใบชะพูที่เรารู้จักกินกับเมี่ยงคำโดยสิ้นเชิงนะมะนาจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นใบชะพูที่เราไว้กินกับเมี่ยง อันนี้เป็นใบชะพูด่างขาว ลักษณะใบของใบชะพูที่กินกับเมี่ยงเขาก็จะมีความเป็นใบรูปหัวใจ ลักษณะเขาก็จะเหมือนกันทุกๆใบ แต่สำหรับใบชะพูด่างขาวนะคะ ตัวใบเขาก็จะมีความแบบไม่เหมือนและแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะในแต่ละใบนะ เห็นไหม ความด่างของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆ เพราะว่าเวลาเราเลี้ยงเป็นไม้ประดับอะค่ะ เขาเป็นฟอร์มพุ่มที่แบบสวยเลยนะ แล้วก็ลักษณะเขาจะเริ่มเลื้อยคล้ายๆกันกับใบชะพูที่เรากินกับเมี่ยงด้วย เพราะว่าเนี่ยเขาจะเริ่มมีเถาที่จะเลื้อยออกมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าใบชะพูถ้าเพื่อนๆรู้จักดีเวลาเขาจะเกิดแบบไหลอะเขาก็จะไหลไปตามพื้นเรื่อยๆ แล้วก็ไปแตกกิ่งก้านสาขาตามพื้นดิน อันนี้ก็จะออกเป็นลักษณะเดียวกันแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้นะ กระถางนี้ตอนแรกที่มะนารับมาเป็นกระถางเล็กๆนะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 ใบนะ แล้วก็น้องเติบโตรวดเร็ว แล้วก็สวยงามมากๆเลยสำหรับต้นใบชะพูด่างขาว ต้นนี้แนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครที่ชอบพืชสวนครัวด่างนะ น้องสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไม้ประดับที่สวยมากๆเลยสำหรับกลิ่นนะคะ กลิ่นของใบชะพูด่างนะ เขาจะมีกลิ่นที่อ่อนมากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกับใบชะพูที่เรากินกับเมี่ยงคำแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแบบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราจะใช้รับประทานนะคะมะนาแนะนำว่าไปกินในตัวเราไปรับประทานในส่วนของใบชะพูปกติดีกว่านะ ส่วนใบชะพูด่างขาวเนี่ยเราเอาไว้มาทำไม้ประดับตกแต่งสวนของเราดีกว่านะคะ กลิ่นเขาจะหอมไม่เท่าอะค่ะ แต่ใบเขาสวยสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูชนิดถัดไปเลยค่ะ ต้นนี้กระถางนี้สวยไหมคะเพื่อนๆ ต้นนี้คือน้องพริกขี้หนูด่าง พริกขี้หนูด่างนะคะ นอกจากสวยแล้วเนี่ยเมล็ดเขานะคะเนี่ยเม็ดพริกเขาเนี่ยเผ็ดแซ่บนะคะ ไม่ต่างกับพริกขี้หนูที่เรามีปลูกกันตามบ้านเลยนะ แล้วก็ต้นนี้กระถางนี้นะคะมะนาวก็เก็บเม็ดเก็บเนี่ยค่ะ เก็บเม็ดพริกเขาอะไปกินไปผัดกะเพราก็หลายจานแล้วนะ เพราะว่าเวลาเขาออกเม็ดอะค่ะ เขาก็จะแตกออกพร้อมกันเลยนะ ตามยอดเนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มแตกแล้วนะ จะแตกมีดอกแล้วก็มีเมล็ดให้อีกแล้วนะคะ แล้วก็เขามีความสวยค่อนข้างจะแบบว่าสวยเลยแหละ เวลาเราเอามาเลี้ยงเป็นไม้ประดับ แล้วก็วางไว้ในมุมสวนนะคะ เพราะว่าไม้ชนิดนี้เนี่ย ถ้าอยู่ในที่ร่มรำไรมีอากาศถ่ายเทนะ เขาจะสวยงามมากๆเลยค่ะ อย่าให้โดนแดดจัดนะ เพราะโดนแดดจัดมีโอกาสที่จะไหม้ได้ เพราะว่าด้วยความด่างของเขาอะค่ะ เขาก็จะมีความบอบบางมากกว่าพริกเขียวปกตินะ เห็นไหมคะ ชนิดนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะที่มะนาวแนะนำมากๆเลย ได้ยินเสียงครกข้างบ้านไหมคะตำน้ำพริกแล้วล่ะ สงสัยว่าเดี๋ยวจะต้องเอาพริกไปแจมกับข้าวบ้านเขาแล้วเนาะ เป็นอีกพืชสวนครัวชนิดหนึ่งนะคะ ที่สวยงาม แนะนำเลยจ้า คนรักไม้ด่างพริกขี้หนูสวนด่าง เป็นไม้พุ่มสวยงาม ไปดูชนิดสุดท้ายกันจ้า ต้นนี้กระถางนี้นะคะก็คือขิงด่างขาวนะคะ ขิงด่างขาวก็เป็นพืชสวนครัวอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันที่มีความด่างนะคะ แต่ว่ามะนายังไม่เคยลองขุดเอาเหง้าเขามารับประทานนะ เพราะว่าเลี้ยงมาเราเลี้ยงเป็นไม้ประดับ แล้วก็ตัวเหง้าตัวที่เป็นหัวอยู่ใต้ดินอ่ะเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะคะ แล้วก็ด้วยความสวยของใบเขาอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาแยกง่ายนะมะนาวแยกได้หลายกระถางนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่งที่เอามาให้เพื่อนๆชมนะสำหรับขิงด่างขาวนะคะ ก็เป็นพืชสวนครัวอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกเป็นฟอร์มกอเลี้ยงไว้ใกล้ๆอ่างน้ำนะคะได้เลยนะ เพราะว่าน้องชอบชื้นหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ชอบให้น้ำขังแฉะนะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวเดี๋ยวรากเขาจะเน่าได้นะคะสำหรับขิงด่างขาว นี่ใบเขาก็จะมีความด่างแบบนี้ เป็นไม้สวนครัวด่างอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าเลี้ยงแล้วก็ยังน่าเก็บนะคะสำหรับไม้ทั้ง3ชนิดนี้นะคะมะนาวก็แนะนำนะคะ เพื่อนๆที่ชอบไม้ด่างอย่างไม้สวนครัวหรือว่าพืชสวนครัวด่างนะ ก็มีมาไว้เป็นไม้ประดับที่บ้านได้นะคะ แล้วก็เขารับประทานได้ด้วยนะสำหรับไม้ทั้ง3ชนิดนี้นะคะ หวังว่านะคะเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้ของมะนานะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยความสวยของไม้สวนครัวด่างนะคะ สวัสดีจ้า